เรียบร้อยแล้วครับมากินข้าวกันครับบรรยากาศแกงไก่ แกงไก่ทะเลต้มยำไก่ทะเล ข้าวหอมทะเล
ข้าวหอมทะเล
อย่างทะเล
ช่วงนี้กินดีน่าดูละคนนะไม่ใช่ปลา ครับบรรยากาศเนาะ
กำลังกินเลย กำลังกิน
ปลาไม่กินคนไม่กินละตอนนี้
เปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวครับ ตากแดดนั่งตากแดดกินข้าวอยู่บ้านนั่งในห้องแอร์ไม่อร่อย เนาะ สบาย
ครับ
มานี่ต้องทำกินเอง เปลี่ยนบรรยากาศ
อร่อยไปอีกแบบ
นะ ไม่อร่อยก็ต้องอร่อยแหละ มีแค่นี้
อร่อยนะครับเนี่ย
มากินข้าวกันครับ เอาไม่ไหม้นะ ได้ไหมสุกไหมสุกอยู่เนาะ
เขาไม่ลองดองอ่ะ หมูน้ำอ่ะ
ลง
มันลองคือน้ำข้าว
ไม่สั่งไอ้จงไอเจียวน้อยห้ามสั่งเลยนะเอาใหม่ๆอ่ะห้ามสั่ง
เอาไม่ไหม้
เอาไม่ไหม้
เอาใหม่ๆไปสั่งแบบนี้นะ
นะครับมาแม่นางกินข้าวกินปลากันครับ จะที่จะทางกินข้าวด้วยกันจะได้มันๆ ครับ
กินตีนไก่นะครับตีนคนไม่กิน เท้าไก่ครับเท้าไก่
<laughs> ไก่หนึ่งตัวมี ฮะไก่หนึ่งตัวไก่มีกี่ตีน ไก่มีกี่ขา
สองขา
ไก่หนึ่งตัวมีกี่ขา
ไป
<laughs> เขียนให้เขาทายกันน่ะ ไม่จบสักทีไก่กับไข่ออกไข่ออกก่อนกันน่ะ
นั่นเลย
เอ
หาโรคแตก
ไปหาลูก
อ เถียงกันอยู่นั่นน่ะ
ถ้าต่างคนต่างเมามีตีกันนะ
เหมือนกับที่อะไรนะ เพื่อนกันนะรักกันจะเป็นอย่างการนะกูจะไปซื้อนาตรงนี้กูจะไปทำนาอีกคนก็จะเลี้ยงไก่อะที่เขาเล่ากันนะเนาะ แค่เป็นเรื่องสมมุติเฉยๆอะทะเลาะกันแล้วอะ
สมมติว่า
มันกินเยอะนะ มันเป็นรอยลำรอยสายเอาเนาะ มันไม่กินอ่ะ ปลาเต็มจอแต่มันไม่กินอ่ะ
ไปลำก็ลอยไปตกไปแดงตกไปลอยสายก็ลอยไป
มันจะได้ทั้งสองอย่าง ได้ให้ผู้ชมทางบ้านเขาได้ดูมั่งชีวิตในเรือนเป็นแบบไหน ลูกเมียเห็นเขาจะ สงสารเราไหม
สมหน้า
หืม
สมหน้ามัน
อะไรนะ
มันจะสมหน้าส่งเลยสมหน้ามัน
แค่สมหน้าครับ
<laughs> กูห้ามแล้วไม่ให้ไปไม่ให้ไปใช่ไหม
ไงล่ะ
นี่ ความสุขบางครั้งมันก็ ไม่จำเป็นต้องไปเดินในห้างหรูๆนะ
นี่แหละความสุขของพวกผม
ตกปลากินข้าวในเรือ
มาทุกวันเพื่ออะไรเพื่อสิ่งนี้
อืม กินเยอะครับ
ตายแล้วยังไม่ไปจอดที่โบกกันมารับอีก
มาเยอะ
ไปก่อนไป
อืมอืมอืม
ตายแล้ว
บอกไม่ฟัง เฮ้ย
เอาเลย
พูดเลย อยาก
บรรยากาศ
โบราณเขาบอกลูกบอกหลานจะกินตีนไก่นะจะไปคุยลูกคุยเมียเขา โอ้ผมกินไป100 ตีนเหมือนคุยลูกคุยเมียกันเลยวะ
<laughs> มันเป็นคำอ้างอิงเปล่าครับ
มันทำอ้างอิงมากกว่า
เนาะ
มันจะกินเองอ่ะ
อืม
เอา
คือตีนไก่มันมีกระดูกก็กลัวติดคอลูกหรือเปล่าที่เขาบอกอย่างนั้นน่ะ
ติดคอ
เหมือนกินกลืนใช่ไหมกลืนเนี่ย
เนาะ มันเป็นก้าง
เหมือนกินกลืนใช่ไหมที่ว่าจะสะอึกอ่ะ ห้ามเด็กอ่ะ
อืม
ไปกินกินไก่นะเดี๋ยวถ้าอึ
อืม
ร้องไห้ไม่หยุด
อืม
ไหนตีนไม่ตีนเนี่ยไปนะ
แล้วทำไมหัวทำไมให้กินอ่ะบอกว่าจะได้ตื่นเช้า
อืมกันนะ
ไอ้นั่นไม่ยิ่งกว่า
แล้วมันไม่มีเนื้อไงครับหัวมันมีแต่กระดูก
อืม
ให้ลูกหลานกินไป
อืม
ทำบางเพยอ่ะอย่างที่ว่ามันถูกหมดก็ไม่ใช่ครับ
เนื้อที่เรียกตำนานเหรอ
มันกินหัวจะได้ตื่นเช้าๆเนี่ย
แต่ว่าคำบางเพยมันจะถูกอะไรงั้นบอกน้ำพึ่งเรือไม่จริง เรือต้องไปพึ่งน้ำบอกน้ำพึ่งเรือ
อืม
เรือพึ่งป่าแล้วไม่เถียงอ่ะ
กินเยอะ กินเยอะ
อิ่มแล้วครับผม
อืม
อิ่มแล้วครับผม อยากกินต่อเหมือนกัน
กินเยอะ
เริ่มลอกกาแฟไปแล้วเลยไม่รู้
อืม
มีส่วน
อืม
แฟนแล้วผมกินข้าวก็ไม่อยากเท่าไหร่นะ
อืม
2 เดือน 3 เดือนเนี่ยจะได้มาเปลี่ยนบรรยากาศทีนะ
อืม เอาครับเอาเต็มที่เลยกินเลย มาเรือกินข้าววันละมื้อ
โอ้โหอร่อยคำเดียวนะครับนี่
เย็นก็กลับไปกินที่บ้าน ได้เนาะ ไม่ไหม้เนาะ
ไม่ครับ
อืม
18
<laughs>
ไม่ใช่ไม่นะ
อืม
แปดเลย
อืม ข้าวครับนี่แหละบรรยากาศ ให้ชมบรรยากาศ ไม่มีคนถามอ่ะ แล้วในเรือทำกินอะไรได้บ้าง ทำได้ทุกอย่างนะเนี่ยนะ
ทุกอย่าง
อยากกินอะไรก็ซื้อมา ให้เราทำอ่ะ
ถ้ากินไม่เลือกนะ
อืม
ไม่ใช่เขามีหมูไม่ไก่กินนะ
อืม
กูจะกินปลาเพราะเขาทำปลาให้กูจะกิน
ไม่ อยากกินอะไรก็ซื้อมาทำได้ทุกอย่าง
หมู
ทำกินในเรือเอาบรรยากาศ เปลี่ยนบรรยากาศกินข้าว
ไม่รู้มั่งเลย
ยังไม่ถึง3 จานเลยครับเบิ้ลอีก
แล้วกระปุกที่เพิ่มอ่ะ
อืม
ได้
หมดแล้ว ผมไม่หิวขนาดไหนก็แล้วแต่
ครับ
ข้าวผมจะคดได้ครั้งเดียว
อืม
ครั้งสองถ้าคดผมกินไม่ได้
ไม่อร่อยหรือว่า
ไม่ฮะมันกินไม่ลงเฉย
อืม
ถ้ารู้ว่าหิวเขาแย่เลย ชามเดียวถ้าเขามาพ่วงให้
อัด
อย่างมากสองคำ
ก็อัดทีเดียวไปเลย
ครับทีเดียวเลย
อืม
ถ้าจะเบิ้ลชามสองก็ไม่เกินสองคำ
ไม่อร่อยแล้ว
อิ่ม
แซ่บหลายแซ่บหลายมาครับมา
โอ้โหแซ่บมาก
กินแล้วเราก็จะย้ายหมายกันกับบรรยากาศรอชมติดตามไปเรื่อยๆนะครับ
ไก่แน่
อืม กินแล้ว กินได้แล้ว มีเรื่องมีแรงแล้วสอนหมอ อืม
แห้งงัดต่อ
อันนั้นหมดไหม
ครับ
ดีขมเมื่อคืนหมดปะ
ไม่หมดครับครึ่งหนึ่ง
อ๋อไม่เอามากินก่อนข้าวเหรอ
ไม่ครับ
ดีขม
ดีขม <laughs> หมดเวลาแล้ว
มีเวลาเดียว
<laughs>
เจ้า
ปกติมันต้องแบบซัดก่อนแล้วก็กินข้าวไม่ใช่เหรอปกตินะ
เจ้านี้เขาไม่เคยถอน
ไม่เคยถอนครับผม
เมาแค่ไหนก็ไม่ถอน
กินแล้วก็คือหยุดก็คือหยุดว่างั้นเถอะ
เลย
เมาขนาดเมาหัวที่มดดำก็ไม่ถอน
เออ
เช้ามาก็ทุกคนไม่ถอนนอกจากกินต่อไปเลย
อ๋อก็กินก็กินยาวอีก
ถูกต้อง
ยาวเลยทั้งวันไปเลยครับนั่นเลย
ปลูกส่งไปเลย
อืม
ถ้าถอนก็คือทั้งวันอีกวันหนึ่งหรืออีกวันหรืออีก2
ทั้งวันเลย
วัน
แต่เช้าผมมากไม่หยิบแสดงมันดังคุณไม่คือถอนละ
เออกูอยู่กูปลูกแล้ว
ขวางลากเลย
กำลังรดน้ำ
นั่นแหละ ไปเย็นมืออีกทีนะจบกัน
อืม โอเคครับ ซดน้ำก่อน
ลูก เนื้อของเพิ่ม นะทำเนื้อ รู้เรือท่านอีก
ว่าจะสดร้อนๆมันเย็นไวจัง น้ำตาแตกเลย โอเคครับ กับบรรยากาศกินข้าวในเรือนะครับ มา ให้ชมบรรยากาศกินข้าวไปก่อนเดี๋ยวตกปลาแล้วค่อยติดตาม EP ต่อไปเอาสดโกกเอาให้ดังเลย เดี๋ยว
ผมไม่ดังครับร้อนครับ
<laughs> สวัสดีครับ